สวัสดีและก็ขอต้อนรับค่ะสู่กิจกรรมสนุกนอกห้องเรียนนะคะ โครงการอ่านเป็นเล่นสนุกกับห้องสมุดจินดาค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมที่จะชวนน้องๆมาทำด้วยกันนะคะ มีชื่อว่าต้นอ่อนทานตะวันปลูกง่ายไม่ใช้ดินค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะจะทำให้น้องๆได้ประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ มีสี่เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ การปลูกผักในวันนี้ของเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้ดินนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับการที่เราใช้ดินในการปลูกใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะง่ายกว่านั้นค่ะ เราใช้อุปกรณ์ที่ง่ายๆ เดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ เรื่องที่สองนะคะ น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์ค่ะ เกี่ยวกับความชื้นความเย็นนะคะ สิ่งที่มีผลที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ประโยชน์ที่น้องๆได้รับเต็มๆก็คือการได้ลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะทำไม่ได้ค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างห้องสมุดจินดาได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ ประโยชน์ที่ได้รับเต็มๆก็คือเราจะได้ผักสดๆนะคะ ที่ปลอดภัยแล้วก็น่ากินมากมาประกอบอาหารค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมวันนี้ แล้วก็พาไปรู้จักกับวิทยากรของเราด้วยนะคะ ที่จะมาสาธิต แล้วก็มาสอนวิธีการปลูกผักวันนี้ให้กับพวกเราค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่พลอยนะคะ รุจิราดวงแคค่ะ พี่พลอยนะคะ ก็ปกตินะคะ เป็นนักวิชาการการเกษตรอยู่ที่สวนเกษตรอินทรีย์สิริเมืองพร้าวค่ะ วันนี้นะคะ พี่พลอยจะมาเป็นวิทยากรในการสาธิตวิธีการปลูกต้นอ่อนทานตะวันง่ายๆไม่ใช้ดินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่พลอยคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องต้นอ่อนทานตะวันก่อน เป็นไปได้ยังไงคะที่เราจะปลูกต้นไม้เราก็ไม่ใช้ดินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช้ดินเลยค่ะ แต่ว่าขุยมะพร้าวก็สามารถแทนดินได้เหมือนกัน
อืม
คือขุยมะพร้าวจะมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำค่ะ หรือว่าเก็บความชื้น มันมีผลต่อการงอกของเมล็ดนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ นี้ที่เราพูดถึงขุยมะพร้าวที่เราเป็นใช้เป็นวัสดุหลักเลยในการแทนดินเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นวัสดุเพาะแทนดินค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วมีต้นไม้อื่นๆหรือว่าการเพาะเมล็ดอื่นๆที่ไม่ใช้ดินเหมือนกันกับต้นทานตะวันไหมคะ
มีเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดผักบุ้ง หรือว่าจะเป็นถั่วงอกนะคะ
อืม
หรือว่าจะเป็นถั่วลันเตาก็สามารถใช้เป็นวัสดุเพาะได้เหมือนกัน
อ๋อ ถั่วลันเตาด้วยนะคะ โอ้ น่าสนใจมากค่ะ สำหรับต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยเขามีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยค่ะ ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
อืม มีวิตามินด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
เหมาะกับเด็กๆเลย ทำให้ร่างกายสุขภาพดีเลยใช่ไหมอย่างนี้เมนูที่เราจะเอาไปทำอาหารกินเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ สามารถนำไปทำได้หลายเมนูมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะนำไปผัดนะคะนำไปใส่ไข่เจียว
อืม
ทำเป็นต้มจืดก็ได้
อืม
หรือว่าจะทำเป็นสลัด หรือทานเป็นผักสดก็ยังได้เช่นกันค่ะ
โอ้ ทำได้หลายเมนูเลยนะคะคิดว่าเดี๋ยวถ้าน้องๆเขาปลูกเองแล้วก็ไปชิมเองเนี่ยก็จะได้เลือกเมนูที่ชอบได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทำได้หลายชนิดเลยถ้างั้นนะคะ
ใช่
เดี๋ยวฟังดูแล้วอยากจะลงมือแล้วค่ะ เราไปดูกันก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ทั้งหมดมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวขอพี่พลอยนะคะ แนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดให้น้องๆได้รู้จักด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เมล็ดทานตะวันนะคะ
อืม
ถาดเพาะค่ะ ผ้าขนหนูนะคะสำหรับใช้เป็นตัวบ่มเมล็ดทานตะวัน
อือฮึ อืม
และฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ
อืม เดี๋ยวนะคะ ถาดเพาะเนี่ยค่ะ ถาดเพาะเนี่ยปกติเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะชินกับว่าเราใช้กระถางหรือว่าปลูกแปลงดิน แต่ในกรณีนี้เราเพาะในตะกร้า ซึ่งห่อด้วยกระดาษแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ทางห้องสมุดเตรียมไว้ให้แล้วนะคะสำหรับการทำครั้งแรกนะคะ
ก็ที่สำคัญก็คือขุยมะพร้าวนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ครบแล้ว
ครบแล้วค่ะมีนิดเดียว
อ๋ออุปกรณ์มีแค่นี้เองนะคะ ไม่มากเลยไม่เยอะเลย แล้วก็น้องๆสามารถที่จะหาได้เองที่บ้านด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลย แล้วก็เราจะมาดูกันว่าขั้นตอนต่างๆนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ
ขั้นตอนวิธีการเพาะเมล็ดทานตะวันนะคะ เราจะนำเมล็ดทานตะวันนะคะ ไปตากแดดไว้ประมาณหนึ่งวันค่ะ จากนั้นเราจะนำเมล็ดทานตะวันที่เราตากแดดแล้วนะคะ มาทำการแช่น้ำไว้ประมาณแปดชั่วโมงค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะนำขุยมะพร้าวนะคะ มาแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ เพราะว่าจะเป็นการลดสารแทนนินออกจากขุยมะพร้าวนั่นเองค่ะ จากนั้นเติมน้ำไปนะคะ จากนั้นคนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำขุยมะพร้าวดูดซึมน้ำเข้าไปค่ะ อย่าลืมทิ้งขุยมะพร้าวไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดสารแทนนินค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ ที่เราแช่ไว้แล้วประมาณแปดชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราจะมาเทน้ำตัวนี้ออกกันค่ะ ใช้ผ้าขนหนูที่เราเอาให้นะคะ เป็นตัวรองค่ะ แล้วเทเมล็ดทานตะวันที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ล้างน้ำประมาณหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะบ่มเมล็ดทานตะวันในผ้าขนหนูนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสิบสองชั่วโมงหรือประมาณหนึ่งคืนค่ะ หากเราทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนแล้วนะคะ เมล็ดทานตะวันของเรานะคะ ก็จะงอกพร้อมที่จะนำไปเพาะได้แล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือเมล็ดทานตะวันนะคะ ที่เราบ่มไว้แล้วประมาณสิบสองชั่วโมงหรือข้ามคืนนะคะ เมล็ดทานตะวันก็จะงอกออกมาเล็กน้อยนะคะ พร้อมที่จะนำไปเพาะเป็นเมล็ดต้นอ่อนได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่แช่ไว้แล้วประมาณหนึ่งคืนนะคะ ล้างน้ำหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในตะกร้านี้ได้เลยค่ะ บีบน้ำออกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นใส่ลงไปในตะกร้าเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆเสมอกันนะคะ แล้วเราก็จะนำเมล็ดทานตะวันของเราที่บ่มทิ้งไว้แล้วนะคะ มาโรยด้านหน้าได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำขุยมะพร้าวนะคะ ปิดลงด้านบนอีกเล็กน้อยนะคะ บางๆพอนะคะ อย่าลืมเกลี่ยให้เสมอกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นพรมน้ำเล็กน้อยนะคะ โอเค แล้วนำฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ให้นะคะ มาปิดลงด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะให้แสงลอดเข้าไปได้น้อยลงนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ นำไปไว้ในที่ที่แสงน้อยนะคะ แล้วพยายามสังเกตทุกวันนะคะ จากที่เราเก็บไว้ในที่แสงน้อยแล้วนะคะ ประมาณวันที่สามถึงวันที่ห้านะคะ เราสามารถที่จะสังเกตการงอกของเมล็ดทานตะวันของเราได้ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของเมล็ดทานตะวันนะคะ ที่เราเพาะไว้แล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณสี่วันค่ะ หากสังเกตนะคะว่าขุยมะพร้าวนะคะ มีอาการแห้งนะคะ ก็สามารถที่จะฉีดรดพรมน้ำเข้าไปได้ค่ะ แล้วเก็บไว้ในที่ที่แสงน้อยเช่นเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อครบประมาณวันที่หกหรือวันที่เจ็ดนะคะ ก็สามารถนำเมล็ดทานตะวันของเรานะคะ ไปไว้ที่แสงรำไรได้ค่ะ รดน้ำช่วงเช้านะคะ แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเก็บไปรับประทานอาหารได้เลยค่ะ
อืมค่ะ นี่ก็คือต้นอ่อนทานตะวันที่มีอายุครบประมาณเจ็ดวันแล้วเราจะได้ลักษณะรูปร่างแบบนี้
ใช่ค่ะ
โตประมาณนี้ ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราเอาไปตากแดดรำไรเนี่ย สิ่งที่เราเห็นชัดถึงกระบวนการเติบโตของเขาก็คือว่าเขาจะสูงขึ้น
สูงขึ้นแล้วก็ตัวใบจะสุจะเขียวขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะ นี่คือขั้นตอนที่สมบูรณ์แล้วนะคะ พร้อมให้เก็บเกี่ยวไปกินแล้ว
ใช่ค่ะ
สังเกตนะคะว่าใบเขาก็จะอวบอิ่มนะคะ ต้นก็จะอวบอิ่ม อันนี้คือสมบูรณ์พร้อมที่จะกินเรียบร้อยแล้วอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าครบเจ็ดวันแล้วเราเห็นปุ๊บไม่อยากกิน รู้สึกว่าเออสวยจังเลยหรือว่ามีเยอะอะไรอย่างเงี้ยกินไปเยอะแล้วอะสามารถเอาไปปลูกต่อได้ไหมคะ
อือฮึ ได้ค่ะ ก็สามารถนำไปลงกระถางปลูกเป็นต้นทานตะวันสวยๆได้เลยค่ะ
อืมถ้าลงกระถางเขาก็จะโตมาเป็นต้นทานตะวัน หรือถ้าลงปลูกลงดินที่สวนหลังบ้านเลยอะไรเงี้ย
ใช่
ก็จะเติบโตเป็นดอกเป็นต้นทานตะวันที่ให้ดอกสวยๆอ่าน้องๆคนไหนที่ไปทดลองทำนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่อยากกินหรือว่ากินไปเยอะแล้วเนี่ย ก็สามารถทำสวนทานตะวันหลังบ้านได้ด้วย ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะถึงจะเห็นดอกทานตะวัน
ใช่ค่ะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันค่ะก็จะเห็นดอกทานตะวันสวยๆแล้วค่ะ
อืม ก็ประมาณเดือนนึงเนาะแป๊บเดียวอย่าลืมไปลองดูนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่พลอยที่มาให้ความรู้พวกเราแล้วก็สาธิตให้พวกเราทำตามขั้นตอนได้ไม่ยากเลยนะคะ
ใช่
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกิจกรรมสนุกนอกห้องเรียนของห้องสมุดจินดานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งต่อไปก็ยังจะมีทักษะสนุกๆมาให้น้องๆได้ทำด้วยกันอีกนะคะ แต่จะเป็นอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามค่ะกิจกรรมของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย